Ladies and gentlemen, are you ready?
เขามากันสี่คนนะเพลงนี้อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ เอ๊ะ อาจจะช่วยเต้นช่วยปรบมือหน่อยแล้วเออเออเออ ปรบมือค่ะปรบมือ อ้าวว่าจะเต้นต่อไปแล้วต่อไปตัวอะไรจะออกมาเอ่ย
ในกาลครั้งหนึ่งที่ในป่ามีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดง ต้องไปเยี่ยมคุณยายนอนอยู่บนเตียงจะพร้อมเดินทางกับตะกร้าขนมปัง
พร้อมเดินทางเจอความท้าทาย แค่เดินตามทางฉันคงไม่เป็นไร
หมาป่าปรากฏตัวตอนนั้นนั่นเองพร้อมเขี้ยวใหญ่ยักษ์และหูที่แหลมแม่สาวน้อยว่าไงจ๊ะเธอสบายดีไหม เธอจะไปไหนล่ะขอไปด้วยนะ
ไปเยี่ยมคุณยายนะสิจ๊ะไกลมากๆไม่ต้องตามและฉันขอตัวเดินทาง
แต่หมาป่ามีแผนจึงรีบวิ่งไปบ้านคุณยายโดยใช้ทางอีกด้านของป่า หมาป่าไปถึงบ้านของคุณยายคลานเข้าประตูไปเงียบๆเหมือนหนู
หมาป่าโผล่ออกมาคุณยายกรีดแล้ววิ่งเข้าตู้เสื้อผ้าไปเข้าไปโหลดซ่อนตัวเธอ
ฉันจะรออยู่ที่นี่หนูน้อยหมวกแดงเธอจะต้องปรากฏตัวหมาป่าเอาชุดยายมาใส่ เป็นชุดเก่งของยายพร้อมแว่นใส่จมูกไว้ หมาป่าอย่างฉันฉลาดจริงที่ปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยหนักที่บนเตียงฮะ
ขอให้หนูน้อยหมวกแดงถึงเร็วๆและช่วยยายทีหมาป่าเลวมาก
และแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็มาถึงบ้านคุณยายเธอเปิดประตูออกพร้อมกับเดินตรงมาที่เตียงของคุณยาย
ยายขาหนูมาแล้วน่าเป็นห่วงจัง หนูซื้อขนมมาฝากค่ะ
ขอบใจจ้ายายป่วยมากเลย ขยับมาใกล้ๆสิเข้ามาดู
คุณยายต้องเข้มแข็งนะคะ ให้หนูช่วยคุณยายนะ
รู้สึกมีมันแรงมากาด ขึ้นมาบนเตียงกอดยายหน่อยได้ไหม
ทำไมตาคุณยายใหญ่ๆ
ตาใหญ่ไว้มองหนู
ทำไมหูคุณยายใหญ่ๆ
หูใหญ่ฟังเสียงหนู
ทำไมฟันคุณยายใหญ่ๆ
ฟันใหญ่ไว้กินหนู หนูน้อยหมวกแดงผู้น่าสงสารโชคยังดีที่มีคนตัดไม้เดินผ่านมา